สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้จะมาแนะนำวิธีเทคนิคในการปอกเปลือกกระเทียมนะครับ วิธีนี้ใช้กับหัวหอมก็ได้นะครับ ทุกท่านอาจจะเคยแกะแบบนี้ใช่ไหมครับ เวลาเราแกะด้วยเล็บมันก็ค่อนข้างจะเจ็บนิ้วนะครับ อาจจะใช้มีดก็ได้นะครับ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างจะเปลืองเวลานะครับทุกท่าน แต่วันนี้ผมมีทริคเล็กๆน้อยๆมาแนะนำนะครับ วิธีการก็คือ ให้เรานำกระเทียมไปแช่น้ำไว้สัก 10-20 นาทีก่อนนะครับ แล้วค่อยนำมาปอก เวลาแช่น้ำเนี่ย เปลือกของเขาก็จะอ่อนนิ่มนะครับ แกะก็จะไม่เจ็บ แล้วเราก็ขยำขยำมันก็ออกแล้วนะครับ เนี่ยแบบนี้ออกง่ายๆเลยนะครับทุกท่าน ถ้าตรงตูดเนี่ยไม่อยากได้ก็ตัดออกเลยนะครับ เราก็จะประหยัดเวลาขึ้นนะครับ กระเทียมก็จะออกมาสวย ใช้เวลาน้อยลงจากการแกะแบบที่ไม่แช่น้ำนะครับ ยังไงอย่าลืมไปลองปรับใช้กันดูนะครับ